ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก มีการจับสลากแบ่งกลุ่มกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อวานนี้ที่ Kennedy Center กรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่ง World Cup สองพันยี่สิบหก มีชาติเจ้าภาพร่วมถึง สาม ประเทศด้วยกัน ประกอบไปด้วยแคนาดานะครับ เม็กซิโก แล้วก็สหรัฐอเมริกาแหละครับ โดยการแข่งขันจะเริ่มแข่งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ และทั้งหมดจับสลากแบ่งกลุ่มไปมีทั้งหมด สิบสอง กลุ่มด้วยกัน คลิปนี้เราจะมาหาคำตอบว่าทั้ง สิบสอง กลุ่มมีทีมชาติไหนบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมในภาคฟุตบอลคุยฟุตบอลกับภาคคลิปนี้ครับ สวัสดีเพื่อนๆช่องภาคฟุตบอลนะครับ อย่างที่ทราบกันว่า World Cup สองพันยี่สิบหก จับสลากแบ่งกลุ่มกันไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ซึ่งการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มจะเริ่มแข่งในวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ จากนั้นก็จะแข่งรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนาถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนะครับ แล้วก็รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายระหว่างวันที่ สี่ ถึง เจ็ด กรกฎาคมนะครับจากนั้นรอบ แปด ทีมสุดท้ายหรือ quarter final ก็จะแข่งกันระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม จากนั้นก็จะเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ ซึ่งจะแข่งขันระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า กรกฎาคม ส่วนชิงอันดับ สาม แข่งกันวันที่ สิบแปด กรกฎาคม แล้วก็นัดชิงชนะเลิศแข่งวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ มาดูการจับสลากประกบคู่เริ่มกันที่กลุ่ม A ครับ ก็มี สี่ ชาตินะครับ ประกอบไปด้วยเจ้าภาพเม็กซิโกนะครับแอฟริกาใต้ แล้วก็เกาหลีใต้ ส่วนอีกทีมต้องรอเพลย์ออฟโซนยุโรปกลุ่ม D นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยเช็กเกียไอร์แลนด์เดนมาร์ก แล้วก็นอร์ทมาซิโดเนีย ทีมใดทีมหนึ่งนะครับ จะเข้ามาอยู่ในกลุ่ม A ส่วนกลุ่ม B ก็เพิ่งได้มาแค่ สาม ชาตินะครับ นั่นก็คือเจ้าภาพแคนาดาครับ มีกาตาร์ แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ ส่วนอีกทีมต้องรอเพลย์ออฟจากโซนยุโรปกลุ่ม A นะครับ ระหว่างทีมชาติเวลส์ บอสเนีย อิตาลี แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือครับ ทีมใดทีมหนึ่งก็จะเข้ามาอยู่ในกลุ่ม B นะครับ ส่วนกลุ่ม C ได้ครบ สี่ ทีมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีบราซิล โมร็อกโก เฮติ แล้วก็สกอตแลนด์นะครับ ส่วนกลุ่ม D เพิ่งได้มาแค่ สาม ชาตินะครับ ก็คือชาติเจ้าภาพอเมริกาครับ ปารากวัย แล้วก็ออสเตรเลีย ต้องรอเพลย์ออฟโซนยุโรป ในกลุ่ม C ซึ่งประกอบไปด้วยสโลวาเกีย โคโซโว ตุรกี แล้วก็โรมาเนีย ชาติใดชาติหนึ่งก็จะเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ส่วนกลุ่ม E ได้ครบ สี่ ทีมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีเยอรมนีครับ กูราเซา โกตดิวัว แล้วก็ เอกวาดอร์นะครับ สี่ ทีมนี้ก็จะอยู่ในกลุ่ม E ส่วนกลุ่ม F ได้มา สาม ทีมนะครับ ประกอบไปด้วยเนเธอร์แลนด์ครับ ญี่ปุ่น แล้วก็ตูนิเซีย แล้วก็ต้องรอเพลย์ออฟจากโซนยุโรปกลุ่ม B นะครับ มียูเครน สวีเดน แอลเบเนีย แล้วก็โปแลนด์นะครับ ส่วนกลุ่ม G ได้ครบ สี่ ทีมแล้วนะครับ มีเบลเยียม นิวซีแลนด์ อิหร่าน แล้วก็อียิปต์นะครับ นี่คือ สี่ ทีมในกลุ่ม G ส่วนกลุ่ม H ได้ครบ สี่ ทีมแล้วนะครับ ประกอบไปด้วยสเปน เคปเวิร์ด ซาอุดิอาระเบีย แล้วก็อุรุกวัย นี่คือ สี่ ทีมในกลุ่ม H นะครับ กลุ่ม I ได้ สาม ทีมครับ มีฝรั่งเศส เซเนกัล แล้วก็นอร์เวย์นะครับ แล้วก็รอเพลย์ออฟจากนานาชาติ สอง นะครับ ประกอบไปด้วยโบลิเวีย ซูรินัม แล้วก็อิรัก สาม ชาตินี้ชาติใดชาติหนึ่ง ก็จะเข้ามาอยู่ในกลุ่ม I แหละครับ ส่วนกลุ่ม J ได้ครบ สี่ ทีมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประกอบไปด้วยแชมป์เก่าอาร์เจนตินา แอลจีเรีย ออสเตรีย แล้วก็จอร์แดนนะครับ นี่คือ สี่ ทีมในกลุ่ม J ส่วนกลุ่ม K เพิ่งได้มาแค่ สาม ชาติครับ ประกอบไปด้วยโปรตุเกส อุซเบกิสถาน แล้วก็โคลอมเบียนะครับ ส่วนอีกหนึ่งชาติต้องรอเพลย์ออฟนานาชาติหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยนิวแคลิโดเนีย จาไมกา แล้วก็ดีอาร์คองโกนะครับ สามชาตินี้ก็จะมาอยู่ในกลุ่มนี้หนึ่งทีม ปิดท้ายกันที่กลุ่ม L ครับ ได้ครบ สี่ ทีมไปเป็นที่เรียบร้อย ประกอบไปด้วยอังกฤษ ปานามา กาน่า แล้วก็โครเอเชียนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ก็ถือเป็นหนึ่งใน Group of Death หรือว่ากลุ่มแห่งความตายนั่นเองนะครับ หลักๆแล้วผมยกให้ สาม กลุ่ม ก็มีกลุ่มนี้นะครับ กลุ่ม L ส่วนอีก สอง กลุ่มคือกลุ่ม F แล้วก็กลุ่ม I นะครับ นี่คือ สาม กลุ่มที่ผมยกให้เป็น Group of Death แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ากลุ่มไหนที่เป็น Group of Death ในใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เสร็จแล้วไปคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลคุยฟุตบอลกับภาค เช่นเดิมครับ